มาครับทุกคนครับแพ็คพิเศษ special set ชุดการผงาดของผู้ไร้พ่ายก็มีจำหน่ายที่7-Eleven เช่นเคยนะครับซื้อแพ็คนี้นะก็จะได้การ์ด promo นะครับนี่นะครับลาพาร์ทของคาซูมินะครับมีสแตมป์ตรงนี้ด้วยนะคุคามารุของชิโรนะครับและนี่ครับอันสุดท้ายนะฮิโนฮาราชิของฮิบิกิครับเท่ากับราคาซองเลยแต่แถม promo เป็นไงเด็ดปะแกะกันเลยนะขออนุญาตอย่างนี้เลยนะครับวันนี้นะครับไปฟับ เกลือโรซิเลียของชิโรนะอารุคุจิระวาคาชาโมชาเลมนะแล้วก็พลังงานแกงล็อกเก็ตยูกิคาบุริชูแบทของแกงล็อกเก็ตเฮ้ยได้ AR มาทุกคนฮิโนกัจชาเฮ้ยเนียสของแกงล็อกเก็ตอย่างน่ารักนะฮะแล้วก็ยามิคาราสึของแกงล็อกเก็ตครับเฮ้ย AR 1 กล่องอ่ะมันมี 3 ใบนะทุกคนโอลาทีฟของเปปเปอร์โพลีกอน2ของแก๊งล็อกเก็ตโยกิรัตของแก๊งล็อกเก็ต AR อีกใบโอ้โหดวงดีจัดแล้วอันนี้โอ้โหวานไดเดอร์ด้วยครับอาบอของแก๊งล็อกเก็ตครับอันนี้ดวงดีและรอดและโคตรรอดเลยครับเฮ้ยลาบัสของคาซึมิสลีฟของแก๊งล็อกเก็ตวาคาชาโมซาคุราบิสเฮ้ยฟอยอีกแล้วอ่ะทุกคนทำไมผมดวงดีจังวะฟอยทุกอันเลย <laughs> อันแรกใช่ไหมที่เกลือนะครับผม